มีแฟนเพจท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่าทำไมลิ้นมังกรที่เขาเลี้ยงในห้องนอน ใบเริ่มยาวฟอร์มไม่สวยไม่เหมือนต้นแม่เลยจะมีวิธีแก้ไขยังไง ก็วันนี้ให้ดูกรณีศึกษาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้สีขาวซึ่งไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นลิ้นมังกรที่ไม่ทราบชื่อนะคะ ต้นนี้เดิมต้นแม่เขาด้านล่างที่เราจับสักครู่นี้นะคะ เราเลี้ยงเขาแดดร้อยเลยนะคะ แดดร้อยฝนร้อยเลย แล้วพอเขาเริ่มมีหน่อนะคะ เราก็ย้ายเขามาในร่มนะคะ ช่วงหน้าฝนพร้อมๆกับ Silver Crown ด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าต้นลูกที่ออกมาเนี่ยเขาอยู่สภาพแบบไหนนะคะทำไมใบของเขายืดนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมนะคะ ที่ต้นลูกเขาออกมาก่อนจะย้ายออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ ใต้ต้นมะยมใต้ต้นมะม่วงก็เลยทำให้ใบยืดนั่นเองนะคะ เนื่องจากแสงน้อย ถ้าเราอยากได้ ฟอร์มกระชับฟอร์มสวยๆนะคะ เราก็อาจจะต้องเลี้ยงแดดมากหน่อยนั่นเองนะคะ มีเทคนิคดีๆในการปลูกลิ้นมังกรมากมายอย่าลืม